เดี๋ยวให้พี่เน ที่นั่งนี่เป็นคนที่ท่านเคารพนับถือญาติพี่น้องก็มีเพื่อนฝูงก็มีน้องๆลูกๆหลานๆก็มี ได้พูดอะไรสักนิดหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่สละเวลามานะหรือจะพูดมากๆก็ได้
ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ตัวผมได้เชิญบ้างไม่ได้เชิญบ้างก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไปไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจ ครับ
พี่เสน่ห์เกิดที่นี่แต่ไปโตตอนเป็นหนุ่มๆไปโตอย่างกรุงเทพเพิ่งจะกลับมาบ้านได้ห้าปีถึงไหม สองปีนะครับมาปลูกบ้านสามหลังเนี่ยพี่น้องกันทั้งนั้นเลยท่านทราบดีอยู่แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่คุณแม่ได้กล่าวสักนิดหนึ่งนะครับ ดีใจด้วยนะคุณแม่นะ แม่เนี่ย แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เวลาลูกได้บวชนี่ปลื้มนะทดแทนพรุ่งนี้แหละลูกจะทดแทนบุญคุณค่าน้ำนมเวลาเข้าไปอยู่ในโบสถ์นะตั้งใจให้ดีเลย ประมาณไม่ถึงชั่วโมง ทำพิธีอุปสมบทนะตั้งใจให้ดีเลยตรงนั้นจะได้บุญได้กุศล ก็บอกลูกได้บวชเราจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ คือลูกบวช เราก็จะได้ตื่นแต่เช้าหุงข้าวใส่บาตรเป็นห่วงพระลูกชายพูดสักนิดหนึ่งสั้นๆ
ขอบคุณแขกที่มาในงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแขกนะไม่ใช่ขอบคุณคนไทย <laughs> กลายเป็นแขกยกมืออ้าวเสร็จสิ้นตรงนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เดินรับแขกส่งแขกอะไรก็ว่าไปเชิญเชิญอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
โทรไปบอกผมจริงๆแล้วผมก็มีวงดนตรีเองของบริษัทแต่ว่าสถานที่มันไม่พอและอย่างหนึ่งงบประมาณนั้นสูงมากเพราะว่าไปแต่ละครั้งมีราคาตกสองแสนบาทแล้วก็จะเอาทศพลมาทำฝันให้ก็เกรงใจกระเป๋าผมอะเพราะกระเป๋าผมมันจะต้องรั่วแน่ๆเพราะทศพลทำฝันที่นี่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็เลยว่าให้น้องเสน่ห์เอาหมอที่นี่ทำก็แล้วกันอ่ะยังไงผมจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งถ้าเสียงแหบแห้งยังไงขออภัยสองเดือนแล้วไม่เคยได้พักเลยครับฟังผลงานเพลงที่ชื่อว่าบวชพระดีกว่าขอบคุณอาจารย์ดนตรีครับเชิญครับ มอบให้กับท่านนายกด้วยนะครับ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจ ไม่ไหว เว้นวัน วุ่นวายเรือดี ไม่มีสงบมีแต่ลบลาคา ฟันอายุคงสั้นเข้าไป ที่ สงบใจ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ นา ทำบุญขอ ขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามบอดใช่บวชมีใคร บวชพึ่งพระไตรไม่มีความสุข บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญได้บุญสุขใจ พลังสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เสียงแหบแห้งไปหน่อยนะครับ งานทุกคืน กลางวันทำขวัญ กลางคืนร้องเพลงสองเดือนกว่าแล้วไม่ได้พัก บวชให้พ่อแม่ ให้แก่ผู้มีพระคุณที่บ้านนา ทำบุญ ขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นบวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญได้บุญสุขใจ ลำสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้ มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ ได้ครับเดี๋ยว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 หาหา โอ้ของนายกเหรอฮะ นายกร้อยเดียวเองเหรอครับ นายกดีมีคุณภาพนายกที่ติดดินตลอดนายกที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนโดยเฉพาะที่พัฒนาก้าวไกลก็เส้นทางได้เป็นอย่างดีผมยกยอท่านขนาดนี้ร้อยเองหรือครับ นี่ใครนะ อ๋อแก้หน้านายกอียี่สิบบาทที่ค่าดอกเบี้ย โอ้นี่น้องชายผมนะครับพอคอพี่เลยก็ได้น้องเอ้ยเออเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหา รับได้ตลอดยอมก้มหัวให้มึงเป็นคนแรก ปกติกูไม่เคยก้มหัวให้ใครนะมึง ก็แล้วแต่ท่านมีน้ำใจให้เสมอ แล้วก็เป็นรองนายกที่ก้าวไกลพัฒนา นายกครับผมเชียร์ท่านขนาดนี้ท่านจะนั่งเฉยอยู่นะครับ มาแล้วความจริงวันนี้เอ้ยน้องเขยทั้งนั้นแหละ เมื่อกี้นี้เอาสูตรมาแจกมันตู้หนึ่งเลยมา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 แก้หนาวแก้หนาว เออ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  ใช่ไหมรองนายกใช่ไหมแล้วสอทอนั่งเงียบเลยเหรอ สอทอชื่ออะไรเลย เดี๋ยวขออนุญาต หาชื่อท่านนิดหนึ่งถ้าเป็นสอทอที่มีคุณภาพสอ โคคามนะครับเอ่อวันนี้ท่านมาด้วยนะครับถ้าอยากเห็นหน้าไหมครับอยากเห็นหน้าสอทอคนดีมีน้ำใจไหมครับถ้าอยากเห็นหน้าสอทอคนดีมีน้ำใจปรบมือท่านสอทอสักครั้งครับ เสียงปรบมืออย่างนี้ท่านสอทอจะนั่งอยู่เฉยได้ก็ให้มันรู้ไป พี่น้องที่เคารพครับผมมีศิลปินนักร้องสร้างขออนุญาตทางวงนิดนึงนะฮะขออนุญาตนิดหนึ่ง ทางเจ้าของวงขออนุญาตนิดหนึ่งความจริงใบขามดอนคาเนี่ยนี้แต่พอมาตอนหลังๆเนี่ยมันดังแล้วตอนนี้มันมีสี่สิบล้านห้าสิบล้านแล้วผมก็ยังเป็นหนี้ ตู้เขาดอกร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องที่เคารพครับช่วงโอกาสต่อไปนี้เราจะให้ท่านไปพบกับศิลปินน้องนุชสุดท้องของบริษัท โฟร์ เอส โดยในห้างชิน โฟร์ เอส แล้วก็เป็นนักร้องที่ผมประคบประหงมสร้างเธอขึ้นมาเพื่อที่จะให้เธอได้เป็นดาวอยู่บนถนนลูกทุ่งก้าวสืบต่อไปและถ้าหากว่าท่านจะบวชลูกบวชหลานข้างคราวใดต้องการหมอทำขวัญผมมีทีมเล็กอีกชุดหนึ่งคือชุดนี้ชุดนี้เขาก็เป็นหมอทำขวัญเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเยาวชนตัวเล็กๆกำลังเรียนอยู่นะครับก็คิดว่าฝากไว้ด้วยสำหรับท่านที่ อยู่ณสถานที่แห่งนี้มีงานใดๆสนใจที่จะเรียกใช้พวกผมติดต่อที่ คุณเสน่ห์หรือว่าคุณอู๋ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการดนตรีที่มีความมาตรฐานผลงานเยี่ยมดนตรีนี่แน่นเล่นเล่นแน่นเลยเมื่อกี้นี้ผมฟังรู้ว่า เปิดแผ่นด้วยกันนะอาจารย์ก็เก่งทุกคนนะครับเก่งทุกคนพี่น้องทุกคนครับขออนุญาตใช้ซาวนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ติดโน้ตมาความจริงดนตรีเขาเล่นโน้ตได้ทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้เอาโน้ตมาก็เลยขออนุญาตกันก่อนนะครับเราจะให้พบกับศิลปินน้องรุ่นสุดท้องของบริษัท โฟร์ เอส ผลงานเพลงแหล่สืบเนื่องสืบทอดจากคุณทศพลหิมพานต์ คุณทศพลหิมพานต์เป็นผู้เรียบเรียงเพลงแหล่ทั้งหมดอยู่ในอัลบั้มชุดนี้ชื่อชุดว่าสมบัติไทย ตบมือต้อนรับศิลปินที่ชื่อว่าจันจิราราชครู ก็โดยเฉพาะนี่คือจันกีฬาราชครูนะครับแล้วก็ปกติก็จะเป็นหมอทำขวัญด้วยอยู่ในชุดเล็กของทีมงานทศพลมพันธ์ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับพี่น้องชาวบ้านหงแล้วก็ท่านได้ดู มิวสิกจินตลีลาที่สวยซึ่งเรานำมาแสดงประกอบก็จากศิลปินที่อยู่ในนาฏศิลป์กรมศิลป์นะครับเอามาบรรจุไว้ในนี้ด้วยนะครับบางท่านถามว่าที่จะไม่บวชนะครับก็ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้เอาไว้ฟังกันที่บ้านหรือฟังในรถก็ได้นะครับก็ขอน้ำใจจากท่านเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองรับไปลูกรับรับบุญรับรางวัลก่อนรางวัลอันนี้ไม่ใช่ขายเอออันนี้มาน้องเขยลุงเอง
ขอบคุณค่ะสำหรับรางวัลที่มอบให้
อ่าขอเพียงท่าน หนึ่งร้อยบาทนะครับมีอยู่สี่สิบแผ่นเท่านั้นเองนะครับมีอยู่สี่สิบแผ่นนั่นเองใครอยากจะได้เดี๋ยวจะมีพนักงานเดินบริการตามโต๊ะท่านนะครับก็ขอน้ำใจจากท่านชุดละหนึ่งร้อยบาทที่ได้มานี้ส่วนหนึ่งส่งต้นทุนบริษัทส่วนหนึ่งนั้นเป็นค่าเล่าเรียนค่าชุดเสื้อผ้าที่จะต้องอไปเรียนหนังสือกัน
ค่ะก็ถือว่าเป็นทุนการศึกษาแล้วกันนะคะแผ่นละหนึ่งร้อยบาท
ครับเราให้ฟังเพลงแหล่ชื่อเพลงว่าคุณแผนฟันม่าน
ค่ะอยู่ในอัลบั้มชุดสมบัติไทยฝากไว้ด้วยนะ
และอีกแหล่หนึ่ง
แหล่สีกาสั่งหน้า
สีกาสั่งหน้าวันนี้ต้องสั่งหน้ากันหน่อยแล้วล่ะอ้าวฟังอีก